สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้เขาแลกนำกันครับมื้อนี้ครับ แกงอ่อมหมูใส่ผักนางเลิศครับแบบแซ่บๆครับพี่น้อง แรกกะมาซอยหอมกันเนาะครับเนาะ คลิปแรกที่ลงไปเมื่อกี้นี่มันติดลิขสิทธิ์เสียงเพลงเนาะครับเนาะ ก็เลยต้องมาเป็นบันทึกการพากย์สดเนาะครับ ครับว่าการหั่นหอมเตรียมหอมผักไปแล้วล่ะพี่น้อง นะครับต้องมาแก้ไขใหม่ นะครับมาแก้ไขคลิปใหม่ครับเพราะว่าคือสิบ่ใส่เสียงดนตรีข้อไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับต้องมาค่อยเที่ยวแก้ไขครับผม ครับก็เตรียมหอมครับหั่นหอมไปเตรียมผักไว้แล้วครับ ผักหอมซี่หอมยังเตรียมเรียบร้อยครับผม ครับผักอีเลือดผักนางเลือดก็เรียบร้อยครับผมล้าง หั่นเรียบร้อยครับผม รอแกงอย่างเดียวพี่น้อง มื้อนี้ก็ ฝนก็ครึมๆเนาะครับเนาะเริ่มรินมีโปรยปลายแล้ว พี่น้องเอ้ยจักอีได้กินข้าวบังใด นะครับเฮ็ดเสร็จแล้วจักอีอยู่บังใด นะครับต้นหอมเก่ามาซอยนี่พี่น้อง แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ รสชาติแบบที่เฮ็ดเผ็ดๆกลางๆนี่จักหน่อย นะครับกินแก้หนาวสดร้อนๆเผ็ดๆแก้หนาวครับมื้อนี้ อันนี้หอม จักที่ใส่บ่ใส่ดอกครับแต่ว่า ผักมันบ่มีครับ ผักมันบ่มีก็เลยเอ้ยใส่ไปโลดครับผักหอมเปรย์ ถามหมู่ถามพวกก็บ่สิใส่กันดีบ่ก็เลยว่าเออใส่ไปโลดดีก็ถิ่มไว้ครับก็เลยหั่นเลยครับ หั่นเลยพี่น้อง นะครับผักก็ใส่ หลายๆครับ กินใส่ผักหลายๆ นะครับเตรียมของอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผักก็หั่นเรียบร้อยเนื้อหมูก็ได้มาเรียบร้อยครับผม ครับ เอาต่อไปครับผมต่อไปก็ดี ไปหาอุปกรณ์ครับทีนี้ อ่าเราจะไปหาอุปกรณ์มาก่อนไปหาตะไคร้ครับทีนี้ตะไคร้ก็ปลูกไว้นี่แหละครับ นี่ครับตะไคร้ก็ปลูกไว้นี่ครับบางที่ทำงานนี่ครับที่พักนี่แหละครับ มันจำเป็นต้องใส่ด้วยพี่น้องตัวไข่นี่ จำเป็นต้องใส่เนาะครับเนาะ ต้องมีประจำเป็นพืชสวนครัวเนาะครับเนาะ ต้องมีติดไว้ทุกบ้านต้องมีครับผมก็ไปเอาตะไคร้มาครับ เพื่อที่เอาไปตำใส่บักพริกครับผม หลังจากได้ตะไคร้มาแล้วครับเราก็ไปล้างครับผม นี่ครับพี่น้องเอาแค่ตามต้นพ่อครับไปกันเลยครับผมเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำต่อ นะครับเมื่อใดมาแล้วนะครับล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เอามาหั่นแล้วครับทีนี้ หั่นนี่ก็ที่บ่หั่น ชิ้นใหญ่หรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวลงไปตำอยู่ นะครับถ้าเอาหั่นชิ้นใหญ่หลายมันก็สิตำแหลกยากเนาะครับเนาะ หั่นชิ้นพอชิ้นพอควรเนาะครับเนาะ สามต้นพอดีครับผม มื้อนี้ก็โอ้ยอากาศเย็นพี่น้องเอ้ยฝนตกติดต่อกันที่เป็นอาทิตย์แล้วครับ น้องอากาศเย็นครับช่วงนี้ เนี่ยครับตะไคร้บ้านๆเฮาปลูกไว้ครับปลอดสารพิษครับผม บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังดอกครับบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหยังครับ นะครับปลอดภัยครับผมบ้านๆสมุนไพรพืชสวนครัว นะครับคาดว่าน่าจะปลูกเกือบเบิดทุกบ้านหมดแล้วครับว่าต้องใส่ครับหลังจากเรียบร้อยแล้วครับผมตำใส่พริกครับใส่เกลือเล็กน้อยหน้าตาก็สิประมาณนี้ครับเครื่องแกงเฮาครับบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง นะครับพริกตะไคร้เกลือนิดนึงครับผม ตำให้แหลกพอหยาบๆครับผม ตอนนี้ก็รอกันเนาะครับเนาะเพราะว่าเตาแก๊สมีหัวเดียวครับผมกำลังอุ่นข้าวข้าวเย็นอยู่ครับ ข้าวเย็นมันเหลือพี่น้อง ก็เลยเอามาอุ่นก่อนพอได้กินร้อนๆสนอกว่า อย่าไปปั่นข้าวเย็นกินหลายมันบ่แซ่บครับ กินกับแกงร้อนๆข้าวเหนียวร้อนอันนี้ก็ผักครับหอมซี่ครับก็ใส่ หม้อไว้ล้างไว้แล้วครับผมเตรียมใส่แกงอย่างเดียวครับเตรียมพร้อม ครับอันนี้ก็ผักนางเลิศครับผมไปเก็บมานี่ครับข้างๆนี่ครับเกิดหลายครับเกิดดีครับ นะครับแห่งตัดแห่งเกิดครับแห่งตัดแห่งล่ามครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูนะครับเนาะเนื้อหมูกับพริกแกงที่เราเจียวลงไป อ่าไปคั่วเนาะครับไปคั่วมื้อนี้น้ำมันบ่มีครับผมก็ไดิคั่วแห้งนี่แหละ นะครับคั่วแห้งมันแตกมันครับผม นะครับคั่วกับบักพริกเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็บ่มีขาตั้งกล้องนะครับใส่มือหนึ่งจับในมือเฮ็ดเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเบิ่งกับไปลองเฮ็ดกันเบิ่งครับว่ามื้อนี้กับข้าวนี้เป็นจังไดครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอนครับมื้อนี้ครับ อ่าเริ่มต้นนะครับผมกล่าวมาขัวครับผมเอาเนื้อครับที่จริงนะปกติเราผมจะขัวพริกก่อนเนาะครับเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าบ่มีมือ อ่าถือบ่มีขาตั้งกล้องเนาะครับมีมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งจับตะหลิวก็เลยบ่ถนัดครับพี่น้องมึงเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้ความพี่น้องเลย นะครับก็ขัวครับขัวให้มันสุกครับผม นะครับให้มันสุกให้มันแตกมันบุญละครับนะครับขัวก่อนนะครับ นี่แหละครับพอให้มันแตกมันแล้วเราก็ค่อยเติมน้ำครับพี่น้อง พอเติมน้ำก็ใส่เครื่องปรุงครับเครื่องปรุงผมบ่มีหยังหลายครับ นะครับเครื่องปรุงผมก็ยังมีแค่ปลาแดกน้ำปลานะครับปลาแดกน้ำปลาชูรสนะครับ ปลาแดกน้ำปลาชูรสแค่นั้นครับผมพี่น้องบ่มีหยังหลายครับผม แซ่บคือเก่าพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับก็รอให้มันเดือดเนี่ยจักหน่อยครับพอเดือดเสร็จแล้วพี่น้องเบิ่งดูอุ้ยเบิ่ง ปุดปุดปุดเลยพี่น้องก็เอาผักมาใส่ครับบัดนี้ผักที่เราเตรียมไว้แล้ว นะครับผักหอมซี่นะครับที่เตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็ผักนางเลิศนะครับ ที่เฮาเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอามาใส่หม้อ นะครับที่มันกำลังเดือดๆเลยแหละครับ นะครับใส่ไปเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับนี่แหละครับเอาใส่มาเลยครับผม อ้าวมีคนมาขอกินข้าวครับโอ้ครับ มาเชี่ยวมาขอกินข้าวผมผมกินน้ำแน่หัวหน้าผมหิวข้าวนะครับไปรอก่อนนะครับเนาะ เฮ็ดเนื้อกินแล้วก่อนเด้อจะมากิน นะครับต่อไปครับเอาผักนางเลิศใส่ครับผม ผักนางเลิศนี่ครับผมเอาบักทั่วใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อบักทั่วมาแล้วก็เลยเอาเออบักทั่วใส่น้ำจักหน่อยเนาะครับเนาะ ที่มีหอมซี่มีผักนางเลิศมีบักทั่วไปสำหรับพี่น้อง นะครับเอาใส่ สะสมปนเปกันพี่น้องเอ้ย นะปนเปกันไปครับมีผักหยังห่าวใส่เบิดพี่น้อง ครับ ใส่อ้วกกระลนหมอพุ่นละพี่น้องเอ้ยผมก็เลยพ่อก่อนนะครับเอาซ้ำนี้ก่อนที่จริงมันเหลืออีกเด้พี่น้องเก็บมาหลายโพดนะครับก็เอาซ้ำนี้ก่อน นะครับเนาะ ใส่ซ้ำนี้ก่อนครับ เบิ่งครับพี่น้องโอ้ใส่เข้าไปพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไปพูดละฟดโอ้ต่อไปก็ข้นแล้วครับบัดนี้ นะครับเราไปจะเป็นการข้นนะเอาผักมันลงครับให้มันเดือดครับผักมันลงครับ นะครับรอมันเดือดพี่น้อง นะครับรอมันเดือดแล้วบัดนี้ให้ผักมันสุกครับบัดนี้ โปกผักขึ้นหน่อยครับข้นมาโปกผักขึ้นหน่อยครับพี่น้องเอ้ย กล่องอาจจะไปอยู่ตรงกลางเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มือหนึ่งก็ถือกล่องเนาะครับเนาะมือหนึ่งก็คนก็เลยลงสนบ่ได้เหลียวเบิ่งโทรศัพท์ครับ นี่แหละครับต่อไปครับพ่อก็รอให้มันเดือดครับผม ตอนนี้ครับตั้งไฟตั้งเตายังให้มันเดือดครับผักก็เริ่มยุบแล้วครับผม พอมันยุบลงไปแล้วเขาก็รอแล้วครับบัดนี้พี่น้อง ให้เดือดครับ เดือดแล้วค่อยมาชิมเบิ่งครับว่าจังไดเฮาสิปรุงต่อบ่ เฮาสิใส่หยังต่อเพิ่มอีกบ่ถ้ารสชาติมันบ่ผ่านก็ต้องใส่ต่อครับหลังจากที่มันเดือดแล้วพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวผมสิชิมไปเบิ่ง ฮ้อนแหน่จักหน่อยเด้อครับขอเป่าแหน่ อ่าเข้าท่าพี่น้อง ผ่านผ่านครับผ่านรสชาติใส่ได้ครับผมกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้อง นี่แหละครับหน้าตาครับเรียบร้อยครับผมพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับผมตักใส่ถ้วยเลยครับผม เอาที่ได้ไปกินกันแล้วครับมาเด้อครับพี่น้องครับ แซ่บๆครับรสชาติเผ็ดปานกลางครับผม เดี๋ยวเราจะไปจวดกันครับ กับแกงอ่อมหมูครับใส่ผักสัมปะปีครับมีผักหอมชีมีถั่วฝักยาวแล้วก็มีผักนางเลือดพี่น้องเลย นะครับตักได้ประมาณสองถ้วยพี่น้อง นะครับได้ประมาณสองถ้วยกินกันสามคนนะครับเนาะ อันนี้ก็ตักไปถ้วยแรกก่อนนะครับเนาะ ครับต่อไปเฮาที่ไปกินกันเลยครับตอนนี้ครับตอนผมซื้อ มีบ่องปลาแดกนะครับผม วันนี้ก็นี่แหละครับกินแกงอ่อมนี่ครับบ่องปลาแดกครับผม บ่องปลาแดกก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับข้าวเหนียวกับฮ้อนๆครับอยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นการรับประทานอาหาร นะครับก็เชิญพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ครับ แซ่บๆพี่น้องอู้ น้ำเบามากน้ำลายไหลครับผมการสำหรับเมื่อกี้เนาะครับเนาะที่ลงไปแล้วก็บ่ได้ ถ่ายคลิปให้ไปตอนกินในเบื้องนอกครับเนาะเนื่องจากฝนตกพี่น้องก็เลย ต้องขออภัยหลายๆครับแต่ว่าก็ มาแจ้งให้พี่น้องได้ทราบครับเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าเด็ดๆครับเดี๋ยวจังใด นะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปลงใหม่เพราะว่าต้องขอแก้ไขไหมครับช่วงนี้ครับ ใส่เพลงข้อเศร้าเพลงเศร้าดนตรีข้อแล้วติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ยต้องกลับมาแก้ใหม่ครับต้องมาพากลงใหม่พากเสียงลงใหม่ครับผม ไอ้ตัดเสียงออกบ่ได้พี่น้อง นะครับเนื่องจากผมรีมิกซ์ใส่กันเบิดแล้วนะครับก็เลยตัดเสียงบ่ได้ขอบพระคุณหลายๆครับผม